แท็ก
จำทางนั้น
น้องมีคุณค่ะ
<coughs> สวัสดีครับ
เอาแล้วเหรอ
ยังไม่มีใครครับ สวัสดีครับ ผมสวยไหม ผมสวยไหมครับ
แกมาแกมาจากภาคใต้เลย
<laughs> อ่า
กว่าจะมาไม่ใช่มาง่ายๆนะเหยียบระเบิดมาหลายลูกเลย
เออ <laughs> นี่ครับ
เนี่ย แกเหยียบระเบิดมาหลายลูกเลยอยู่ภาคใต้อะ
นี่บรรยากาศดีมากครับ
อยู่ไหนนะ
อยู่นราธิวาสค่ะ
กินข้าวครับกินข้าว กินข้าวเรากินข้าวสิบเอ็ดโมงครับ
ใครคะข้าวเช้าหรือข้าวกลางวันคะ
สวัสดีครับ สวัสดี ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดบ่อยนี่คนดูน้อยมาก
กูยืดให้กินก็กินจริงๆเว้ย
สวัสดีครับ
แล้วใส่น้ำมัน
นี่มากินข้าวที่ผา
เมืองผาแดง
เมืองผาแดง
เหมืองผาแดง
อ๋อ
อ๋อเมืองผาแดง
เหมืองเออ
เหมือง
เมืองผาแดง
เหมืองเหมือง
เหมือง
เมือง
เออ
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 เมือง
<laughs>
เมือง
หอมอเอืองเหมือง
เออ
เมืองผาแดง เนี่ย สวัสดีครับ
ถ่ายที่ไปแคบหมูหน่อยครับ เมนูแนะนำวันนี้นะครับแล้วก็จะมี
ข้าวเหนียว
ไส้อั่วต้นไส้อั่วข้าวเหนียว เจอเหอะใครดูไลฟ์สดนี้ไปต้องไปหาซื้อกินแล้วล่ะ
หิว
คุณครูครับคุณครู
หิว
คุณครูครับ
แอบกินก่อนแล้วเขาจะกินไม่กินเลยเอาแล้ว
โอ้โห
เอ๋
ยิ้มมาได้ยี่สิบ
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดี
กิน กิน
สวัสดีครับสามร้อยกว่าคนนะครับ
กินไป
วันนี้อ๋อวันนี้เป็นวันราชการที่เขาเลยดูน้อยครับ
ก็ตกตรงนี้ตกที่เธอเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายครับเย่เย่ ทักทายสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
แอบกินหน่อย
ขอบคุณค่ะ
กินข้าวครับ
อีกแก้วหนึ่งเอาแบบไม่เย็นเลยอะจ้ะ
เที่ยงแล้วอย่าหาอะไรทานกันนะครับ
น้ำค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ หิวเลยหิวเลยอ๋อมากินเลยครับ
มีน้ำไม่เย็นไหมครับน้ำธรรมดาครับขอน้ำไม่เย็น
นี่กิจกรรมอ๋อเป็นกิจกรรม
แก้วหนึ่งครับ ปลูกป่า
ปลูกป่าครับ
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติครับของสมเด็จพระเทพครับวันนี้
ฮัลโหลอุ้ม อืมอุ้ม อุ้ม
สวัสดีค่ะสวัสดีครูเคนค่ะพี่พี่เป๋วครับ
พี่เต้อยากรู้ว่าถ้าไหนไม่สะดวก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่อะไรนะ
พี่เป๋ว บอกได้ออก ผมได้เพชรกะอ๋อยังครับยังไม่ได้ออกครับช่วงนี้ คิดถึงน้องนานเหมือนกันครับผมไม่ตกหรอวันนี้ไม่ตกครับวันนี้ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ สวัสดีทั้งสี่ร้อยคนนะครับ
ใช่พระตำหนักไหม ที่นี้น่าจะใช่พระตำหนัก
ช่วงนี้กินเยอะมาก แก้มเริ่มขยายแล้วครับ ผมภาพ นี่วันนี้เราจะมาดู
ศิลปินผมกินน้ำเปล่า
ใช่ก็กินน้ำ
เปล่า
น้ำเปล่าอะไรครับ
เปล่าไง
อ๋อ
เปล่า
อืม เปล่าอ๋อ
เออน้ำเปล่าไง ใครถามว่าน้ำอะไรดีครับน้ำเปล่าไม่เย็น
ถามว่ามียี่ห้อใหม่
นี่ครับนี่คือบรรยากาศ อุ้ยตกใจนึกว่าใคร
ทำลายแทงเลยแทงด้วยซ่อมเลย
ของที่แปรรูป
ดีใจจังเพิ่งดูครั้งแรกเลยจากชมนะ จากชม ขอบคุณครับ สวัสดีจ้าน้องนานและคุณครูค่ะ สวัสดีครับ
เปลี่ยนเป็นชื่อคุณครูค่ะแล้วเหรอ
ไม่ใช่เขาเรียกครู
ครูค่ะ
เคนครับ
อ๋อโอเค
ไม่ใช่เขาไม่เรียกคุณครูทั้งหมดไง
อ๋อ
ครับ
นี่ก็ไม่เข้าใจ
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าสวัสดีน้องนานและ
ครับครับครับคุณครูค่ะใครชื่อค่ะ
เหรอ
นี่จะกวนใช่ไหม
คิดถึงครับพี่นางฟ้าพี่คิดถึงครับเฮ้ย
พี่นางฟ้าเหรอ
ฟ้าก็เข้ามาดูครับ
ได้พี่นางฟ้า
พี่นางฟ้า
จะเอกกับคุณหน่อย
ใช่
อ๋อพี่นางฟ้า
พี่นางฟ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันเกิดพี่นางฟ้านะ
นะ
ใช่ Happy Birthday เลย
พี่นางฟ้ามาเกิดพี่นางฟ้าซื้ออะไรให้ผมครับ
เฮ้ยเขามีแต่เขามีแต่ซื้ออะไรให้เจ้าของเกิด
ไปญี่ปุ่น
เอาละดีมากเลย เอาของกาลิน่าจากญี่ปุ่น
ขอปลาปลาคาร์ฟ
ถ้าพี่นางฟ้าดูอยู่นะครับวันเกิดพี่นางฟ้าจะซื้ออะไรให้ผม
ขอเป็นปลาคาร์ฟสักสามตัว
ที่ตากครับวันนี้ที่ตากครับ
ปลาคาร์ฟจริงเนี่ยตัวจริงเนี่ย
กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติครับของสมเด็จพระเทพครับวันนี้
กว่าจะมาถึงบู
ไม่เล็กลั่นลูกนั้นนะครับขอบคุณครับรับเหมือนกันครับเน็ตไม่ค่อยดีเนี่ยหนุ่ม ครับเน็ตเน็ตไม่ค่อยดีครับอยู่ในป่าครับมันดูดิ มีแต่ป่านี้
นี่ก็คือ ที่ประทับสมเด็จพระเทพไง
อ๋อตรงนี้นะครับมันเป็นที่ของที่ที่อะไรที่ประทับ
ที่ประทับ
ที่ประทับของสมเด็จเทพใช่ไหมครับ
อ่าที่มาเสด็จทุกๆปี
อ๋อที่เขา ที่เทพมาเสด็จเสด็จทุกปีนะครับเขาก็จะมาตรงนี้แหละครับ เมืองเมืองผาแดง เมืองผาแดง ครับ นี่ครับ ใครอันนี้เขาเปิดให้ท่องเที่ยวได้ใช่ไหม
เป็นค่ายทหาร
อ๋อเป็นค่ายทหาร
ได้แหละ
ครับ
ก็มีน้ำตก
ครับ ครับขึ้นทอดไหลครับเออ ขึ้นทอดไหล
เออเออ
ร้องนายสุดห้าใจ รักอยากฟังขนาดเลย
ห้ามใจร้องไงเพลง
ไม่รู้ครับร้องไม่เป็นสุดห้ามใจ
อ๋อทำไมเหลือแค่สามร้อยแล้ว
น้องนันอยากกินเยอะเดี๋ยวอ้วนอ๋อ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วครับอ้วนแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ
แต่งตัวสวยจริงนะลูกน้องวันนี้
สวัสดีทั้งสามร้อยกว่าคนนะครับ
กลับบ้านไปเงี้ยเป๊ะต้องเปลี่ยนชุด
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกความใจ
ลำไปขึ้นบ้านนะหาแม่
ขอบคุณนะครับที่แชร์ให้นะครับขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับ ขอบคุณที่ คอมเมนต์ พูดพูดคุยกันนะครับสวัสดีพี่แปมครับพี่ปุกกี้ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ปุกกี้อย่าลืมนะครับของฝากจากญี่ปุ่น
ของขวัญจากญี่ปุ่นของขวัญวันเกิด
เออ ของขวัญวันเกิดครับ กระบี่ครับน้องลูกนานครับผมสวัสดีครับ บรรยากาศดีมากเลยลูกครับใช่ครับ อากาศบริสุทธิ์ครับ พี่แปมสวยๆโอ้
ใช่ค่ะถูกค่ะทำไมเธอโอ๊ยล่ะ โอ๊ยแบบ ถอนหายใจแรงด้วยอ่ะ
จะไม่กรอบแล้วอะ
สาย คิวซี
บ้าน
ทานเลยค่ะทานเลย
ภาษาเหนือเรียกอะไรยม
<laughs> สวัสดีครับหาดใหญ่น้องนานครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับสี่ร้อยสามสิบแปดคนแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชม นี่วันวันเกิดพี่แบ่งมาอะไรให้บ้างนะ <laughs> เอาแบบนี้ไหมครับพี่นกพี่นางฟ้าจ้างผมไปเลยเดี๋ยวผมจะเอามาอะไรให้พี่ <laughs> วันเกิดพี่นางฟ้า
เออเออดีเดียวนะ
เออ วันเกิดพี่นางฟ้าเดี๋ยวพี่นางฟ้าจ้างไปร้องเพลงเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอามาอะไรทั้งหมดที่ผมให้ให้พี่ครับ เดี๋ยวผมจะค่าตัว
ค่ะ
สวัสดีแม่แอดด้วยนะครับ
หิวเหรอ
น้องนานสบายดีหรือเปล่า ก็สบายดีครับ
มาแม่ลูก เราก็ไม่ต่างกันเลยมาจากหลุมเดียวกันปะเนี่ย
เจ็บคอยังไม่หายครับตอนนี้ เห็นหน้าน้องนันคิดถึงมากเลยขอบคุณครับ น้องนันน่ารักเสมอขอบคุณครับ
อืม
ไม่ต้องไว้ พี่นางฟ้ามาน้องนันเต้นๆนะ
ครับผม
เดี๋ยวไป ไปเที่ยวดีกว่า ไปให้ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา <laughs> นี่นี่ครับ ตรงนี้นะครับเป็น ที่ประทับของสมเด็จพระเทพนะครับท่านจะมาแต่ละทุกปีนะครับ ปีละครั้งนะครับ จะมาพักตรงนี้นะครับ อันนี้เหมืองผาแดงนะครับ เป็นค่ายทหารทหารบกนะครับ ตรงนี้นะครับบรรยากาศดีมากครับ นี่ครับ ปกติน้ำจะใสนะครับ แต่วันนี้ฝนตกครับ น้ำเลยขุ่นหน่อยนึงครับ มีปลาด้วยครับ แต่ว่าปลา ตรงนี้นะครับนี่ มากขึ้นเย็นมากครับตอนนี้เย็น กินข้าวครับมากินข้าวครับอย่าลืมกินข้าวนะครับจะเที่ยงแล้วเฮ้ยสิบเอ็ดโมงยังไม่ถึงเลย ลืมลืมลืม สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับอันนี้ก็คือน้องๆนะครับที่มาร่วมงาน สวัสดีครับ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  อ๋อไลฟ์สดครับครูได้จะทำอะไรครับถ่ายรูปเหรอ
เหมือนดูได้ก็ได้ไหนเห็นปะ
อ๋อเนี่ยเนาะ
เด็ก
ได้ครับ
อ่ะนักเรียนมาลูกมาเลย
ถ่ายได้เลยครับ ถ่ายได้ครับ
เบาๆลูกเบาๆระวัง
นี่อันนี้คือน้องๆนะครับน้องๆนี่ นะครับน้องที่มาที่มา
รอตะเวนชายแดน
อ๋อ เป็นน้องๆเรียนตาม เป็นน้องๆเรียนตชดนะครับ
อ่ะก้มเลยอ่ะ ไม่ต้องกดล็อก
สวัสดีทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบ คนนะครับ นี่เดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องๆแป๊บนึงนะครับ
อ่ะนักเรียนมาทุกคนลูกมาเปล่า
นี่นะครับ
อืม
อืม
พี่บัว พี่บัวอย่าปลื้มนะว่าอะไร
<laughs> โอเคครับน้องกล้องครับ
ที่จริงนี่ครูไอ้ครูเลือดซอร์กายแฮเราเฮเซเนี่ยนะล้อ
อ๋อ
อะไรสักที่น่ะ
ฮะ โอเคครับครับครับสวัสดีครับผมครับ
ดูละเนาะ เอาไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ครูมากินข้าวใช่ไหม
เดี๋ยวได้เอาโต๊ะ วี ไอ พี
อ๋อ
ตัวเล็กนั่งก็ได้
ครับนะครับ
ยิงใครแล้วออกไป
สวัสดีทุกคนครับเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ
กูดูไว้นานปลาชิง ขยับไปสิพี่อายุขยับไปเธอมานั่งนี่
ขยับเข้ามาแล้วครับ
ขยับเข้าไปหาพี่
มามามา
ข้างหลังเห็นไหมนะอีกคนนึงอ่ะ
มาดิเฮ้ยเลยเฮ้ยเลยเฮ้ยเลย เดี๋ยวที่หน้าบ้านสวัสดีครับแป๊บนึง
หนึ่งสองสาม เอากดไลค์หน่อย
กดไลค์
หนึ่งสองสาม
ครับขอบคุณครับ
พี่เขาจะเป็นลมแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอเค เสร็จแล้วครับถ่ายรูป เราไปดูนะครับ ตรงนี้สถานที่กว้างมากครับ ครับ กินข้าวแล้วเหรอ โตมายังอาหารมายังครับ
มาแล้วค่ะ
พี่ก็กินมาก่อนเดี๋ยวผมไลฟ์สดแป๊บนึง อ๋อครับโอเค ฮะ อันนะ
พาจัว
พระจันทร์ป่า
ด่าอู้เหรอ
วาย อุ้ยตายละ
พูดกันว่าพาจัว
ทำไมซับไตเติลแบบว่า รุนแรงอย่างนั้น
สวัสดีครับ
ซับไตเติลที่แบบตรงมากเลย
ไตเติลแบบตรงมากอะ
แล้วพาจัว
พาจัวคือแบบ
ลีลา
คุณแบบลีลาไปยั่วเขา
หรอ
อืมพาจัวตอนนี้ต้องหลานพาจัว
อ่อยเขา พาจัว
จะเป็นคนแบบนั้นเหรอเนี่ย
โล่งสุด
นี่เราจะมา คุยเลยครับ ผมไม่รู้จะคุยอะไรครับ
โอ้ยยุงกัด
กินทีเดียวเลยเหรอ
เอาให้อะไรกินหมดอ่ะ
จ้ะ
คุยกี่กี่ที
บอกให้ทักทาย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณที่เข้ามา
ขอบคุณมากดิ
ทักทายกัน ขอบคุณที่เข้ามาเดี๋ยวขอบคุณทีละคนนะครับ
เอาก็ ประมาณร้อยกว่าคนน่ะ
อ่าเออ
ต้องช่วยกันขอบคุณวันนี้
ทีละคนละคน ครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ หัวใจด้วยนะครับ เดี๋ยวกินข้าวกันนะครับเดี๋ยวว่างๆจะไลฟ์สดให้ใหม่ครับ อ่าตาม ตามคุณ
ยายครูได้ไหม
ฮะ
อากาศดีเนาะ ทำไมใส่ชุดเต็มเลย นะข้าวกลางวัน สวยเลย แม่เชิญค่ะ
มีไส้อั่วข้าวเหนียวนะครับแล้วก็
จะได้มีสีสัน
มีแคบหมูนะครับแล้วก็มีน้ำพริกหนุ่มนะครับ
แกกันแล้ว
อร่อยครับ
อร่อยนะ
จะ
นะครับ
เข้าบรรยากาศมากโอ้โห
อากาศดี
นี่ครับบรรยากาศดีมากเลย อร่อยครับอร่อย มากินกันก่อน
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
มันไส้อั่วครับ
เขารู้แล้วครับ
อ๋ออย่าให้อ้วนนะจะใส่กางเกงเสื้อผ้าที่แม่ส่งไปไม่ได้
อ๋อ เดี๋ยวจะบอกอีกเรื่องนึง
บอกแม่แม่ก่อน
ครับ
เสื้อไซส์ M ครับ เสื้อไซส์ M เสื้อไซส์ M
เฮ้ยผม ผมต้องขึ้นแต่ พูดยังไงเดียว
บอกว่า
อ๋อครับ
ผมเสื้อไซส์ M
ก็ขอฝากถึงแฟนๆนะครับแม่ๆนะครับหรือว่าพี่ๆนะครับที่จากจะฝากฝากของมาให้ผมนะครับ เสื้อนะครับต่อไปเป็นเสื้อไซส์ M นะครับ
เท่านั้น
เพราะว่าใช่ครับ เพราะว่าไซส์ L ผมใส่ไม่ได้ก็คือ คือบางชุดอะมันถ้าถ้าเป็นเสื้อที่ผมสามารถเอาไป
ขอโทษค่ะ
เอาไป
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะครับเอาไปใช้งานหรือว่าไง
อืม
หมายถึงว่าออกงานยังไงครับ
ใช่ ก็ใช้ออกงานได้
ครับ ถ้ามันซึ่งบางตัวมันสามารถใช้ออกงานได้แต่ว่าถ้าเบอร์ M มันจะใหญ่ไปครับ
อืม
ก็เลยอยาก ทำนี่นะครับไปขออันนี้ไม่ได้ขอครับคือถ้าถ้าคุณ
เขาหยิบให้กินเลย
จะพูดยังไงดีครับคือ
อัปเดตอัปเดต อัปเดตไซส์
ครับ
อันนั้นกินสามชุด
ขอเป็นไซส์ M นะครับ
ก็ชี้แจงว่าเสื้อผมใส่เสื้อไซส์
ครับ
ก็บอกว่าชี้แจงกลัวว่าส่งมาแล้วจะใส่ไม่ได้
นะครับ
แล้วเดี๋ยวจะเสียใจกันเปล่าๆเสียดายของด้วย
ครับ ครับ เดี๋ยวขอชี้แจงนิดนึงนะครับครับผมถ้าถ้า บางที
ถ้าถ้าของครู เอ็กซ์ แอล
ฮะ
ของครู เอ็กซ์ แอล ไม่ไม่ถึงสอง
นะ
เอ็กซ์ แอล
เสื้อไซส์
ครับ
M กางเกงเท่าไหร่คะสามสอง สามสองปะ
แค่ โอเคสามสองครับ
รองเท้าเท่าไหร่
สามสอง
ครับสี่สองครับ
สามเจ็ด
สามเจ็ดแล้ว
ใช่ไหมสามเจ็ด
สามเจ็ดนั้นของพี่อ่ะ
อ้าวแล้ว
ฮะ เดี๋ยวกิน กินมาฮะเดี๋ยวป้อน <laughs> สวัสดีครับ
แหมเอาแต่จานมาก็เอาก้อนมาด้วยเหรอ
นี่ครับ อาหารแล้ว
เอาแต่จานมาลูกก้อน
กางเกงสามสองครับ
ถึงสามสอง
สามเอ็ดก็ใส่ได้ครับ
เสื้อเสื้อไซส์ M
ที่จริงผมก็ใส่ได้นะครับสามเอ็ดแต่ว่าความความยาวผมไม่รู้เท่าไหร่ครับ
เหรอคะ
ใหญ่ๆเอา มันมันใหญ่ได้แค่นี้เลย
ฮัลโหลโอ้โหภาษาอังกฤษก็มาฮัลโหลครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่เอไมค์ทองคำด้วย เอมากินข้าวด้วยกันครับ
ชอบมากเลยพี่เอมาทองคำมาที่ร้องเพลงกระทงหลงทางอ่ะ
อ้าวโห
เหรอโอ้
เอชยะ
จะผิดคนหรือเปล่าครับ พี่เอพี่เอได้ยินไหมครับ
เอชยะ
พี่เอควรจะดีใจหรือเสียใจดีครับ
ดีมากเลยครับ ขอบคุณครับ ชอบพี่เอมากเลยครับพี่เอที่ร้องเพลงกระทงหลงทางแล้วก็ไม่ธรรมดาเนี่ยชอบมากเลย
แล้วคนหรือเปล่า
<laughs> สวัสดีพี่ก้อยครับ ใช่นะครับ แต่ละคนนี่คือไม่ห่วงสวยแล้วฮะ
หมดท้องไว้ก่อน
เอาแค่นี้แหละ
หมดท้อง
ก่อนจะว่างมองตัวเนี่ยบอกก่อนได้ไหม
ถ่ายน้องคิมด้วยเอาพอแล้วเอา
นี่
เด็กกำลังอ้าปากหา
แนะนำตัวหน่อยครับ
อือหือ
ช้อนส้อมช้อนส้อมมาทำไมมัน
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวสักสักสักหนึ่งท่อน งานวัดปีกาย คืนนี้ปีกาย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกระดิ่งใส่ได้
<laughs> โอ้โหโอ้โห
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวเสร็จข้าวจะกระเด็นใส่ได้
โอ้โห
ว่าน้อง
สวัสดีค่ะ
รองเท้าเบอร์สี่สองครับ
เอาเลยดิ
สวัสดีค่ะ
เอาไหม
เอาไม่ต้องคำ
เอา
ไม่ครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเร็ว
อันนี้
สวัสดีค่ะ
น้อง ครีมครับชื่อครีมครับผมนิสากรครับ
หนูชื่อนางสาวนิสากร ก่ำเจริญค่ะ
อ่า
กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งโรงเรียนบ้านแม่อุสุวิทยาค่ะ
เน้นเนาะ
มีโคมไหมโอ ไม่มีโคม วันนี้จะมาร้องเพลง เอ่อ
ช้าง
เอ่อ
Happy birthday
Happy Birthday โบลักสีดำเออเอาเอาโบลักสีดำ
เพลง วันนี้จะมาร้องเพลงโบลักสีดำค่ะ โบลักสีดำเออเออโบลักสีดำ
โอ้ยเลิกเลิก
เลิกเลิกเลย
เลิก ไม่จ้างเลยคนเนี้ย
สวัสดีครับ
ฉันไม่จ้างแล้ว
นี่ผัดไทย
มาเลยมากครับ โอ้ย บอกได้เลยอร่อยมาก <laughs> โฆษณา สวัสดีครับ เชื่อว่าหลายๆคนหิวข้าวนะ
กุ้งไหมครับ
สวัสดีทั้งจะหกร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชม
เขาต้องมาแสดงการอะไรให้เราดู
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวกันนะครับเดี๋ยวยังไง ว่างๆคุยกันใหม่ครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาทักทายครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ